ในประเทศไทยเนี่ยเป็นหนี้ไม่ต่ำกว่า20-30 ล้าน
ถูกต้องก็หนี้ครัวเรือนทะลุไป 90% ของ GDP นี่คือ10 ล้านล้านอ่ะ
เออ
บาทนะ
เออ
เพราะนั้นทุกคนเป็นหมดแหละ
แล้วจะ ไม่ได้หมายว่าเราเป็นคนเดียวไอ้ที่ลอยหน้าลอยตากันในสังคมเนี่ย
ก็มีหนี้ทั้งนั้นแหละ
ก็มีหนี้ทั้งนั้นแหละ
เพียงแต่ว่ามันหนี้ดีหนี้เสียเราเคยพูดแล้วหนี้ดีก็คือหนี้ที่มันก่อให้เกิดรายได้หนี้เสียก็คือไอ้หนี้ที่เราเอาไปใช้แบบฟุ่มเฟือยแล้วก็สุดท้ายก็เนี่ยไปเล่นการพนันไปเล่นหวยซื้อสลากอะไรพวกนี้นะ
สรุปแล้วว่าวิธีคิดว่าเป็นหนี้แล้วฆ่าตัวตายเนี่ย
มันไม่ใช่ทางออก
เอาไหนคุณลองให้ย้ำซ้ำเตือนหน่อย
อ่ะผมย้ำซ้ำเตือนเคยพูดมาหนหนึ่งแล้วเรื่องวิธีปลดหนี้เนี่ยเอาหลักคิดง่ายๆ8ข้อนะฮะข้อแรกก็คือถ้าเกิดเรามีหนี้อีลุงตุงตังไปหมดตั้งสติก่อนสตาร์ทก็คือ เข้าหาพระทำจิตทำใจให้สงบแล้ว ค่อยๆมาไล่เลียงก่อนอื่นคือหยุดก่อหนี้ใหม่ทุกประเภท
อย่า
อย่าไปโปะไปโปะมาไม่มีประโยชน์นะ
เก็บหอมรอมริบกินอะไรได้กินมีอะไร ว่าไป
ข้อ2ตรวจสอบยอดหนี้ซะ ทำตารางช็อตขึ้นมาเลยว่ามีหนี้สินที่มีเนี่ยมันมีอะไรมั่งเรียงเป็นลำดับลำดับไปหนี้ดีหนี้เสียหนี้ดอกเล็กดอกใหญ่ดอกเยอะอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะข้อ3ตรวจสอบสินทรัพย์ที่เราพอมีคือไอ้พวกสินทรัพย์ที่มันพอมีมูลค่าอย่างคุณคนเนี้ยที่เสียชีวิตไปเนี่ยสมมุติว่ามีมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เออ
ก็อาจจะต้องเอามาขายเพื่อไปใช้หนี้ก็ได้นะฮะก็ตรวจสอบทรัพย์สินซะแล้วก็ทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะได้รู้ว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยไอ้ที่เราจ่ายไปทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยมันมีรายจ่ายอะไรที่มันไม่จำเป็นไหม
เออ
ทอนมันออกซะมั่ง
ครับ
ยับยั้งชั่งใจมั่งนะฮะไม่ใช่จนเครียดกินเหล้า
เหล้าฆ่าตัวตาย
แล้วไอ้เหล้าเนี่ยมันไม่ควรจะกินถ้าเกิดว่าเป็นหนี้ใช่ไหม
เออ
สุดท้ายถ้าจำเป็นต้องขายสินทรัพย์ก็ขายสินทรัพย์ไป
อืม
เพื่อที่จะเอาไปชำระหนี้ แล้วก็เริ่มมาตั้งสติวางแผนว่าไอ้เงินที่ขายสินทรัพย์มาเนี่ยจะไปปลดหนี้ยังไงหลักคิดเนี่ยผมเสนอว่าเอาเริ่มต้นเพื่อให้มันมีแรงกระตุ้น
อืม ครับ
เริ่มจากหนี้ก้อนเล็กๆก่อนก็ได้
ครับ
มันอาจจะดอกแพงดอกถูกช่างหัวมันอะแต่ว่าถ้ามันเป็นก้อนเล็กๆเริ่มซะก่อนพอปลดหนี้ก้อนเล็กได้
โอ้โห
กำลังใจมันก็เริ่มมา
เออเข้าท่าไว้ปลดไปแล้ว 5,000
เราก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วใช่ไหมแล้วก็บางคนเขาเสนอแนะว่าให้เอาดอกเบี้ยสูงสุดแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะผมว่าดอกเบี้ยสูงสุดบางทีมันมูลหนี้มันเยอะ
อืมอืม
อย่างบัตรเครดิตอย่างเงี้ยนะมันมูลหนี้มันเยอะมันปลดยากเอาหนี้ก้อนเล็กๆก่อนค่อยๆเคลียร์
3,000 5,000ว่าไป
แล้วข้อต่อมาก็เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายซะ อย่างเคยหวังจะรวยทางลัดเนี่ยไปซื้อมอเตอร์ไซค์
ซื้อหงซื้อหวย
ขายมอเตอร์ไซค์ไปซื้อหวยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ก็คือ ก็เลิกซะไอพฤติกรรมการใช้จ่ายที่มันสิ้นเปลืองทั้งหลายเนี่ยแล้วก็หารายได้เพิ่ม
ก็หารายได้โดยวิธีซื้อหวย
มันไม่ใช่นะมันการพนันมันไม่ใช่การลงทุน
เล่นการพนันเพื่อจะเอาเงินมาแก้ปัญหาชีวิต
อันนั้นก็คือการพนัน
ทำไมอ่ะ
และการพนันเนี่ยเขาบอกมันภาษาอังกฤษก็เรียก zero sum game คือโอกาสที่อาจารย์จะได้เสียเนี่ยสมมติเป็นพนันบอลเนี่ยพนันบอลโป้งไปชอบเล่นกันนะวัยรุ่นเนี่ย แทงเข้าไปปุ๊บถ้าเกิดมันไม่เข้าก็เสียหมด
เอาแล้วผมซื้อตั้ง38ใบเนี่ยมันน่าจะต้องโดนบ้างอ่ะ
ก็ซื้อใบเดียวเลขเดียว
เลย
เลขเดียวเลขชุด
ยังไงมีโอกาสโดนไหม
ก็โดนสิ เขาเรียกอะไรหลักทางสถิตินี่ มันยาก
อ้าว
นะฮะ
นี่หมอเงินเนี่ยให้อนุสติกับท่านทั้งหลายไปแล้วนะครับว่า เวลามีหนี้มีสินเนี่ยนั่งเครียดอยู่นี่มีบางคนเขาพูดให้ผมฟังนะโก้ ไม่ได้มีประโยชน์โพดผลอะไรเลยแกนั่งเครียด การนั่งเครียดไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ถ้าเครียดแล้วมันแก้ปัญหาได้มีบางคนเขาบอกให้เอาญาติเอาพี่เอาน้องเอาพ่อเอาแม่เอาโคตรเง่าสักหลาดมานั่งเครียดกัน ช่วยมานั่งเครียดกันหน่อยเฮ้ยวันนี้กูจะเครียดแล้วพวกมึงมานั่งเครียดกับกูหน่อย นั่งกันแล้วถ้ามันแก้ปัญหาได้ เขาบอกนั่งเข้าไปเถอะ แล้วในความเป็นจริงนั่งเครียดกันทั้งหมู่บ้านเนี่ยแก้ปัญหาได้ไหม
นะ
เขาบอกไม่ได้อะไรเลย เพราะนั้นการมีหนี้มีสินแล้วมานั่งเครียดผิดด้วยประการทั้งปวง เหมือนกันนิโก้ได้ให้หลักไปแล้วมานั่งคิดวางแผนว่าชีวิตกูมันเริ่มจากสำรวจที่ตัวเรา
ถูกต้องถูกต้อง
พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเหมือนกันเวลาจะสำเร็จหรือว่าเวลามีทุกข์ ก็เริ่มจากภายใน อย่าไปเที่ยวไอ้เมียมันใช้เยอะไอ้ลูกมันแย่ไอ้เจ้านายไอ้เจ้าหนี้ทะเลาะกัน
คือโทษชาวบ้านทั้งหมดอ่ะ แต่จริงๆอะตัวเรา
มันเริ่มจากตัวเรา สำรวจตรวจสอบเหมือนกันเราก็ตรวจสอบจิตใจเราการประพฤติปฏิบัติของเรา ทั้งหมดมันมีทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคใช่ไหม ก็คือทางที่จะไปสู่ความสำเร็จเพราะ คนที่เขายุ่งยากลำบากมากกว่านี้นี่เขาก็แก้ปัญหาชีวิตได้นะ คนบางคนผมเห็นล้มละลายบางคนหมดเนื้อหมดตัวแล้วเฮ้ย50ก็ยังฟื้นเลยเว้ย คือหลักแล้วถ้าเรามุ่งมั่นทุ่มเทจริงจัง มุ่งมั่นทุ่มเทจริงจัง พระเจ้าไม่มีสิทธิประทานอะไรอย่างอื่นให้แก่คุณ นอกจาก ปลดหนี้ปลดสินปลดทุกข์มุ่งไปสู่ความสำเร็จ พระเจ้าไม่มีสิทธิประทานอะไรให้กับคุณนอกจากความสำเร็จ